พณท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเกาหลีกรุงโซล ข้าพเจ้าและพระราชินีมีความเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าเกิดอุทกภัยรุนแรงฉับพลันและดินถล่มจากฝนตกหนักในหลายจังหวัดของสาธารณรัฐเกาหลี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดชุงชองเหนือและจังหวัดคยองซังเหนือ ความรุนแรงของภัยพิบัติดังกล่าวส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต ผู้บาดเจ็บ และผู้ที่ต้องอพยพออกจากพื้นที่เป็นจำนวนมาก รวมทั้งทรัพย์สินและโครงสร้างพื้นฐานถูกทำลายอย่างหนักอีกด้วย ในนามของประชาชนชาวไทย ข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง มาอย่างท่านประธานาธิบดี และผู้ประสบความทุกข์และความสูญเสียจากภัยพิบัติครั้งนี้ เราขอขอบใจเจ้าหน้าที่และทางการเกาหลีที่ได้ให้การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม กรณีแรงงานชาวไทยที่ได้เสียชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ด้วย ข้าพเจ้าและประชาชนชาวไทยขอส่งทุกกำลังใจมายังประชาชนเกาหลีในการเผชิญความยากลำบากที่เกิดขึ้น ด้วยความหวังและใจจริงว่าความสูญเสียครั้งนี้จะได้รับการบรรเทาและฟื้นฟูโดยเร็วต่อไป พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้านาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพระอุโบสถ วัดสุทัศน์เทพวราราม ทรงเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษก พระพุทธสิรินธรเทพรัตน์มงคลภูวดลสันติ ซึ่งคณะกรรมการจัดงานพุทธาภิเษก พระพุทธสิรินธรเทพรัตน์มงคลภูวดลสันติ จัดสร้างพระกันไฟ หรือพระป้องกันภัยขึ้น มีสามขนาดคือ สิบเก้านิ้ว สิบห้า นิ้ว และ สิบสอง นิ้ว เป็นเนื้อเงินนาคและสำริด สร้างจำนวน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ นอกจากนี้ยังสร้างพระทองคำอีก สามสิบเก้า องค์ รวมทั้งพระผงอีกจำนวนหนึ่ง ได้รับพระราชทานนามว่า พระพุทธสิรินธรเทพรัตน์มงคลภูวดลสันติ ซึ่งมีความหมายว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นรัตนะแห่งเทพ ทรงไว้ซึ่งสิรินำมาซึ่งมงคลและความสงบสุขสู่แผ่นดิน จัดทำเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อพระราชทานทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย โรงพยาบาลต่างๆในกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลประจำจังหวัดทุกจังหวัด สถานทูตไทย สถานกงสุลใหญ่ และที่ทำการถาวรไทยในต่างประเทศ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข พ้นจากภัยพิบัติ อันจะเกิดจากธาตุดินน้ำลมไฟ เพื่อความวัฒนาสถาพรของแผ่นดิน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ตลอดจนปวงชนชาวไทยและชาวโลก
วันนี้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระกุศลซึ่งพระอนุวงศ์พร้อมด้วยคณะข้าราชบริพารและผู้จงรักภักดีจัดอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเนื่องในวาระคล้ายวันสิ้นพระชนม์เป็นปีที่สิบสอง โอกาสนี้พระสงฆ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์รับภัตตาหารสังฆทานและสดับปกรณ์โดยมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เป็นประธานสงฆ์ จากนั้นพระอนุวงศ์และคณะข้าราชบริพารถวายสักการะพระสรีรังคาร สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ณ เสาวภาประดิษฐานสุสานหลวง วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี พระราชธิดาพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว กับพระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบหก สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สิริพระชนมายุ แปดสิบห้า พรรษา ตลอดพระชนชีพได้ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเฉพาะการเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจแทนพระองค์ ตลอดจนเสด็จออกเยี่ยมราษฎรทุกภูมิภาค ทรงเอาพระทัยใส่บำรุงกิจการสาธารณประโยชน์ทุกด้าน โดยเฉพาะด้านการศึกษา ทรงอุปการะกิจการของสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษา อาชีวศึกษา และการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งในส่วนกลางและภูมิภาคเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งทรงก่อตั้งเครือข่ายสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ หก และในพระองค์ นอกจากนี้ยังทรงก่อตั้งมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์ และหอวชิราวุธานุสรณ์ ทั้งยังทรงดำรงพระองค์มั่นในบวรพระพุทธศาสนา ทรงนิยมความเป็นไทย และทรงยึดถือพระราชจริยวัตรของสมเด็จพระบรมชนกนาถ เป็นแนวทางแห่งพระจริยวัตรและการปฏิบัติพระกรณียกิจตลอดพระชนชีพ และตลอดทั้งวันมีผู้แทนองค์กรในพระอุปถัมภ์และประชาชนทุกหมู่เหล่านำพวงมาลามาถวายสักการะพระสรีรังคารอย่างต่อเนื่อง
ที่อาคารหอประชุมมวก สี่สิบแปด พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ โปรดให้นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นผู้แทนพระองค์ ไปมอบรางวัลไตรสรณบูชาพระเสมาสยาม ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา และมอบเทียนพรรษาเนื่องในวันอาสาฬหบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมูลนิธิคุ้มเกล้าเยาวชนคนสร้างชาติ ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จัดขึ้นเป็นครั้งที่สอง เพื่อให้พุทธศาสนิกชน รำลึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา รวมทั้งยกย่องบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ ส่งเสริมสนับสนุน คุ้มครองพระพุทธศาสนา และส่งเสริมให้เยาวชน สนใจศึกษาประวัติความเป็นมาของพระพุทธศาสนา โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ถวายเทียนพรรษา และมอบรางวัลไตรสรณบูชาพระเสมาสยาม แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา สังคมและประเทศชาติ ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นบุคคลต้นแบบ ประกอบด้วยพระสงฆ์และฆราวาส รวม สองร้อยสามสิบสอง ราย รางวัลไตรสรณบูชาพระเสมาสยาม ได้รับอนุญาตจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ให้นำตราธรรมจักรมาเป็นสัญลักษณ์ สื่อถึงกงล้อแห่งธรรม ที่ขับเคลื่อนด้วยผู้ประกอบคุณความดี ทั้งนี้วันอาสาฬหบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาเรียกว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร โปรดให้พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี หลังทรงตรัสรู้ เป็นเหตุให้พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จเป็นพระโสดาบัน จึงขอบรรพชาอุปสมบท เป็นพระภิกษุองค์แรก ทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สาม คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์